สวัสดีค่ะ แม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ สีเทาเงินนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเทาเงิน ลายก้างปลานะคะ เพื่อนๆก้างปลาเล็ก สวยนะคะ อกที่36นะคะ อก36ความยาวอยู่19 นิ้วนะคะ ความยาว19 นิ้ว นะคะ แขนก็ประมาณนี้นะคะ พอดีงาม พอดีงาม สวยงามมากนะคะอันนี้ เสร็จแล้วค่ะ ใครที่ติดตามแม่ออนก็แม่ออนลงคลิปไว้ในช่อง YouTube นะคะ ก็ไปดูได้นะคะ ชื่อแม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปเลยนะคะ ถ้าแม่ออนแชร์ลิงก์ไว้ ในกลุ่มก็กดเข้าไปดูมันก็จะดูได้ทุกคลิปเลยนะคะ สวยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง แม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ สวยมากเลยตัวนี้ <laughs> สวยทุกตัวที่ถักนะคะ เพราะถักด้วยใจนะคะ ถักด้วยใจ ใส่ใจลงทุกรายละเอียดนะคะ ของแม่ออน นะคะ งานเนี้ยบมากเลย สวยงามนะคะ สวยงามสวยงาม ตามได้นะคะ มีคลิปลงไว้ให้อยู่นะคะ การเริ่มต้น ประมาณนี้เลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ตัวนี้จะถัก ล่างขึ้นบนนะคะ เพื่อนๆ ถักล่างขึ้นบนนะคะ ถักล่างขึ้นบน เริ่มที่60ห่วงนะคะ60ห่วง แม่ออนถักล่างขึ้นบนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาเรามาขีบริมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดท้ายเราก็มาขีบริมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ริม นะคะ ริมจะสวยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ